รู้เธอมีเจ้าของ รู้ที่ฉันทำไม่ดี และรู้ว่าเราไม่ควรคิด มันเป็นเรื่องที่ผิดเกี่ยวกับหัวใจ รู้ว่าเธออาจต้องฝืน และรู้เธอคงไม่เลือกใคร ความรักเก็บมันเอาไว้ทำไมต้องห่วงฉันจะไม่บอกใคร แต่ที่ฉันนั้นยังไม่รู้ และไม่ยอมเข้าใจ คือให้รักรักเธอ ใจฉันคงทนไม่ไหว เธอจะให้ฉันทำยังไง เมื่อมันรักเธอทั้งหัวใจ ถึงที่รู้ว่าผิดแต่ไม่คิดจะตัดใจ จะให้ฉันทำยังไง เมื่อสมองมันไม่สั่งหัวใจ
พี่ดันเนาะพี่ดัน
อยากรักเธอก็ไม่รู้ฉันควรทำอย่างไร
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เขาบอกว่าไม่ได้ร้องเดียวต้องเล่นฉากใน เอ็ม วี ด้วย
เมื่อกี้เล่นแล้วนะคะเนี่ย
ยังยังยัง โอเคเออไม่ได้ไม่ได้รู้เปล่าว่าผมเนี่ยคือเขาจะเลือกคนอื่นผมไม่ให้เลยผมบอก
นี่นี่ไง
ฮะ
พี่ผมบอกพี่ปุ้ยต้องเลือกแต่ต้องเลือกแต่น้องต้องเลือกแต่เจนนิสเลยผมพูดจริง
ฮะ เดี๋ยวพูดตอนไหนวะ
เจนนิสเลยผมพูดจริง
เดี๋ยวพูดตอนไหนวะ
เออ
งงแล้วเนี่ยโอเคได้ใช่ไหมต้องต้องเป็นคนนี้เท่านั้น
ใช่ ผมบอกเลยว่าคือไม่ได้เลยคือต้องติดต่อเป็นคนนี้เท่านั้นเพราะว่า
เขายังบ่นหนูเลยว่าแย่งงานผมทำไม
อืม
โอ
เงี้ย
อืมไม่ผมแซวเล่นแซวเล่นจริงผมเป็นเจ้าของเองแหละเออ
้
เอาอีกแล้วแม่
อืมอืมใช่
เอาอีกแล้วโอเค